โอ้ยตลาดวันนี้
พอไม่ได้วันนี้แหละครับ มันก็เละกันมานานแล้วล่ะ
อืม
ถ้ายังดูเซ็ตอยู่
อืม
ถ้าไม่ทำตามระบบ คือซิงเกอร์เนี่ยนะ
อืม
เราขายมาตั้งแต่ข้ามสี่แล้วล่ะ แล้วก็เลยไม่คิดไม่เคยแนะนำให้ซื้ออีกเลยในกลุ่มเจมาร์ทนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ลงซิงเกอร์ลงมาตรงนี้ก็ลงเท่าไหร่ได้แล้วอ่ะหลุดหมดทุกแนวนะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่มันไม่ใช่เวลาขายไม่ใช่เวลามาโอดควรว่าจะขายซิงเกอร์นะฮะคือมันต้องขายมาแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวไม่ใช่เวลาที่จะไปเล่น
วันนี้ลงแรงเลย อืม อืม
rebound เลยกับมันนะฮะ
อืม
มันลงแบบบริษัทเจ๊งแล้วอะใช่ไหมนี่แหละ
อืมลงทุกราคาเลยอ่ะ
ก็มันเกิดอะไรจะไปรู้ได้ไงอ่ะก็ก็เคยอธิบายฟังแล้วพวกเนี้ยแบงก์ชาติไม่ได้ควบคุมก็ปล่อยสินเชื่อนะฮะหนี้เสียเท่าไหร่ก็ไม่รู้ใช่ไหม
อืม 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 อืม
แล้วเขาเลื่อนในพวกนี้ไม่ต้องไกลไม่ต้องตั้ง เอ็น พี แอล ไปถึงกลางปีหกหกไง
อืม
แต่ตอนนี้มันก็ถึงปีกลางปีหกหกมันก็เลื่อนไม่ได้แล้วมันก็เป็นหนี้เสียหนี้เสียมันต้องเพิ่มขึ้นแหละใช่ไหมแต่ถ้าแบงก์พาณิชย์เนี่ยแบงก์ชาติเขาเข้าไปดูอ่ะตั้งสำรองไม่ครบเขาก็ไม่ยอมใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่พวกนอนแบงก์เนี่ยไม่มีใครไปควบคุมไงอ่ะเซ็ตก็ลงมาตามกรอบแล้วยังไม่ได้พังนะฮะหนึ่งหกสี่แปดนะฮะก็ยังรับได้อยู่นะหนึ่งหกสี่แปดนะครับ
อืม ค่ะ อืม ยังคงอยู่ในกรอบรับได้อยู่
ลงไปอีก อ่าอ่า
อืม
เอากันตรงๆเลยก็หนึ่งหกสามเจ็ดอะไรพวกนี้นะครับก็ยังไม่เสีย
โอ
นะฮะไม่เสียไม่ถือว่าไม่ถือว่าไม่ได้พังลงไปอ่ะนะฮะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะดีนะฮะกลายเป็นว่าดูถึงตอนเนี้ยปีนี้แย่กว่าปีที่แล้วนะเล่นยากกว่าปีที่แล้วอีกนะฮะ
โอเค อ๋อจริง
ซึ่งถามว่าเราทำอะไรเราก็ขายมาตั้งแต่กลางเดือนมกรานะฮะแล้วก็มันยังไม่เห็นมีตัวไหนให้ซื้อกลับเลย
เห็นด้วย อืม
ในระบบอ่ะมันยังไม่ได้ให้ซื้อกลับเลยเลยนะฮะนะครับส่วนเซ็ตนะฮะก็ลงมาก็หลุดกรอบมาก็เหลือกรอบสุดท้ายแล้วล่ะหนึ่งหกสี่ศูนย์นะฮะถ้าดูจากตรงนี้เดี๋ยวเอาเอาเส้นเส้นลุกลังลุกลังออกไปก่อนนะ
อื ม ค่ะ โอเคเคลียร์
ครับอ่ามันจะเป็นแนวรับก็คือมันจะลงมาตามนี้นะฮะเนี่ยนะครับมากสุดก็ก็หนึ่งหกสี่ศูนย์เนี่ยมากสุดหกสี่ศูนย์ก็อีกสิบสองจุดเองนะฮะ
อู้ นิดเดียวเองอะเอาจริงๆวันเดียวก็ถึงแล้ว
เอ่อหกสี่ศูนย์นะฮะ
อืม
อ่าถ้าลงมาประมาณเนี้ยได้สัดส่วนแล้วล่ะ
ค่ะ
นะฮะลงมาหนึ่งหกสี่แปดเนี่ยก็ลงมาห้าสิบจุดเกือบห้าสิบจุดนะนะเอาสี่ศูนย์ก็ห้าสิบจุดแล้วกันจะได้จะได้เท่าๆกับตรงเนี้ยนะก็ตอนตอนที่ปรับฐานในขึ้นสองเนี่ยอันนี้อันนี้ลงร้อยร้อยร้อยหนึ่งห้าสิบจุดเท่ากันนะแต่ถ้าลงมากกว่าห้าสิบจุดรับไม่ได้ละคือคือไม่ใช่ละนะแต่เราดูดีๆวันนี้ทีเฟกไม่หลุดนะ
อืม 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 เนี่ยค่ะทีเฟกยังแข็งกว่าเนาะอันนี้มีท่านหนึ่งถามมาด้วยบอกว่าทำไมทีเฟกแข็งกว่าเซ็ตห้าสิบจริงครับอืม
เนี่ย ทีเฟกก็ไม่หลุด อ่ะไม่ต้องอยากรู้ไม่ต้องอยากรู้
อืม
ก็ไม่ถึงว่าฝรั่งร้องอ่ะ ใช่ไหมเกมไงไม่ต้องอยากรู้นะก็ไม่หลุดไง
อืม
ใช่ไหม
อืม
ก็เริ่มกลัวเริ่มโวยวายกันแล้วไงนะเดย์ก็เริ่มเป็นขาลงแล้วใช่ไหม มันอยู่ที่จังหวะเนี่ยมันจะ
อืม
ลองเมื่อไหร่แค่นั้นเองใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ป่ะจังหวะจะลองจะลองตรงไหนใช่
โอ้ยังเป็นขาลงอยู่ใช่ โอ
จังหวะจะจะลองตรงไหนคงไม่ได้มา
้
short แถวนี้หรอก นะครับเพราะตลาดมันเป็น sideway down นะฮะ
อื
ส่วนหุ้นก็ดูเป็นรายตัวเดี๋ยวดูตัวอย่างให้ดูนะฮะอ่าทองคำก่อน
ม stochastic ไหน
ทองคำก็บอกไปแล้วล่ะว่ามันก็นิ่งๆอยู่แล้วคืนนี้มันจะเหวี่ยงแรงนะฮะ
ทองคำเลยค่ะ
ก็ต้องหากรอบเล่นนะครับอาเจ้าตรงไหนล่ะหนึ่งแปดเจ็ดหก หนึ่งแปดเก้าหก นะครับข้างล่างก็หนึ่งแปดห้าศูนย์นะฮะ
อืม
หนึ่งแปดสามสามนะฮะคืนนี้จะเหวี่ยงแรงก็ trading นะฮะ แล้วก็เทรดแล้วก็ดูว่า
ค่ะ
วันศุกร์นี้ ก็วันศุกร์ก็พรุ่งนี้พุธพฤหัสศุกร์ก็อย่าปิดต่ำกว่าหนึ่งแปดห้าหกนะฮะ ก็จะเป็น sideway ต่อไปนะฮะ ยังไม่ได้บอกอะไรมากกว่านี้คือสิ่งเดียวที่ทองคำยังไม่ได้ทำก็คือการ
อืม
rebound แรงๆอีกหนึ่งรอบถ้าจะลงจริง
อืม อืม
แต่ถ้าไม่ rebound จะเหวี่ยงแท่งยาวระหว่างวันแล้วก็
อ่า
ไม่ยอมหลุดแถวๆเนี้ยนะครับ
ปึ้ง
ไม่ยอมหลุดหนึ่งแปดห้าหกลงไปเนี่ย
ค่ะ
ในการปิดทุกสัปดาห์เนี่ย มันจะเป็นขาขึ้นนะ ไม่ได้เป็นขาลงนะ
โอเค
นะครับ
อ่าต้องมีการเหวี่ยงแรงให้เห็นก่อนนะถ้ามันจะเป็นขาลง
ถ้าดูหุ้นเนี่ยเรามาดูหุ้นเป็นรายตัวจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราเห็นว่า เนี่ยเป็นหุ้นเป็นหุ้นที่ก๊วน วี ไอ อ่ะ ของ วี ไอ บ้านเราอ่ะ วี ไอ ตัวจ๋าตัวเจ๋งเลยนะฮะ ที่ประกาศตัวในตลาดว่าฉันเป็น
อ่าใช่
วี ไอ เล่นหุ้นต้อง วี ไออ่ะนะฮะ
อืม อืม
นะครับคนนู้นคนนี้คนนั้นนะครับ นะครับ
ตัวไหนบ้างคะเนี่ย
อ่ะเราดูคอมคอมเซเว่นนะ
อ๋อ
เซเว่นนี้ก็ วี ไอ นะฮะ กลุ่มนี้ก็ก็ก็ วี ไอ ใช่ไหม กลุ่ม วี ไอ เหมือนกันใช่ไหมก็ก็ขึ้นไปก็ลงมานะฮะ
ค่ะโอ้
เจมาเจมาคุณไปดูชื่อแล้วกันก็พวก
ค่ะ
วี ไอ นะครับนักลงไปลงทุนที่นู่นที่นั่นเต็มไปหมดแหละนะฮะทั้งส่วนตัวเจ้าของในเครือไม่ได้ว่าเขานะ แต่ไม่ถือว่าหุ้นที่ลงตอนนี้มันไม่ใช่หุ้นฝรั่งมันเป็นหุ้น
อืม
วี ไอ หกสิบสองลงมาสามสิบเอ็ดลงมา
โอ้โห
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
หุ้น วี ไอ หุ้น วี ไอ แต่เราเราต้องบอกนะครับว่าเรามีหลักฐาน สำหรับลูกค้าเราทุกรายทุกเย็นนะว่า คุณต้องขายไปแล้วนะฮะ สำหรับเจมานะครับ
อืม
กก็คือว่าลูกค้าเราไม่มีใครมาโอดครวญแน่นอน
อืม
นะครับถ้าเขาไม่ขายก็เรื่องของเขาสุดท้ายที่ต้องขายเจมาก็คือ
ค่ะ
สี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า นะครับ
ตอนหลุด ข้างบน
คือไม่ต่ำกว่านี้ไม่ต้องไม่ต้องนั่นละไม่ต้องมาคุยกันละคือต้องขายทิ้งหมดละนะฮะ ซิงเกอร์
อืม
นะฮะแต่เราขายก่อนหน้านั้นนะเราขายตาม stop loss day นะฮะ เมื่อกี้ที่ให้ดูมัน stop loss week นะฮะแล้วมันก็ครบห้าคลื่นเหมือนที่พี่สอนน่ะใช่ไหม
ค่ะ อ่ะจำได้อืม
อ่านะครับ เจซิงเกอร์ก็จะขายตั้งแต่สี่สิบสอง สี่สิบสองลงมายี่สิบเนี่ยซื้อหุ้นเพิ่มได้สองเท่านะ
ห้าสิบ
แต่มันสัญญาซื้อหรือยังยังนะฮะมันยังไม่มีสัญญาซื้อเลยเลยนะครับเนี่ยหลุดหมดทุกเส้นแล้วนะครับ
อืม ยังไม่มี
เอ่อ
อืม
ก็ต้องลงมา ก็สองร้อยมันเนี่ยใช่ไหม
โอ้โหสิบหกเหรอคะตอนนี้ยี่สิบ
คุณหลุดหมดทุกมันแล้วคุณหลุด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 อย่างเงี้ยนะฮะคืออะไรก็ไม่ต้องไปถามแล้วแต่ถามว่าเรามีอะไรไหมไม่มีจริงๆก็ซิงเกอร์เราก็ขายกันมาตั้งแต่ข้างบนนะฮะตั้งแต่ห้าสิบสี่บาทเพราะฉะนั้นจะลงไปสิบบาทก็ลงไปดิ
อืม อืม อืม
แต่บอกให้รู้ว่าเนี่ย
อืม
ที่คุณไปดูอ่ะ แล้วไปเล่นหุ้นตามเขาอ่ะ
อืม
เล่นหุ้นตามคนรวยที่เขาประสบความสำเร็จจากการลงทุนที่เขาเรียกตัวเองว่า วี ไอ เมืองไทยเนี่ย นะครับ แล้วเป็นไงอ่ะ
อืม
คือต้นทุนเขาต่ำๆแล้วคุณไปตามเขาข้างบนน่ะแล้วเป็นไงอ่ะ นะครับ
เราอยู่บนข้างบนอ่ะเนาะ
คุณโทษใครไม่ได้คุณโทษใครไม่ได้นะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
เออ
อืม
คุณต้องโทษตัวเองนะครับว่าคุณน่ะชอบไปดูออเดอร์คนอื่น
อืม
คุณไปดูออเดอร์คุณไปดูว่าเอ้ยรายใหญ่นี่ยังมีอีกหลายคนนะรายใหญ่บ้านเราประสบความสำเร็จจากการลงทุนในหุ้นโอ้ยออก YouTube มาแหละ เดี๋ยวก็เหมือนกันฮะเดี๋ยวก็เหมือนกันทุกตัวนะฮะเพราะหุ้นเนี่ยมันก็มันต้องอยู่โดยพื้นฐานไม่ใช่ว่ามีคนรายใหญ่ไปซื้อแล้วไปซื้อตามนะฮะ ถ้าพื้นฐานไม่ได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูนะในในหลักสูตร หลักสูตรหุ้นเล็กสเปคใหญ่ว่าไอ้หุ้นที่เขาบอกมันดีดีดีเนี่ยนะ แล้วพี่จะทำนายดูว่าไอ้ตรงเนี้ยพี่จะจัดอยู่ในหุ้นเล็กสเปคใหญ่แต่จริงๆมันไม่ต่างกับหุ้นปั่นเลย
ว้าว <laughs> อุ๊ยอยากไปแล้วอ่ะ
เออที่บอกนักลงทุนรายใหญ่ประสบสำเร็จในบ้านเรามีพอร์ตเป็นหมื่นล้านเนี่ยนะเดี๋ยวจะไปชี้ให้ดูนะฮะว่ามันไม่ใช่นะฮะ มันก็คือเป็นการที่ทำให้หุ้นขึ้นโดยไม่ได้ผิดกฎหมายที่ไม่เรียกว่าการปั่นหุ้นอย่างนั้นแหละแต่พื้นฐานของหุ้นมันไม่ได้
อืม
support เลยหรอกนะฮะ
อืม
คืออย่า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 หลอกตัวเองอยู่เลยนะครับ
อืม
สี่สิบเก้าบาทห้าสิบเจมาร์ทก็ต้องขายไปแล้ววันนี้ลงมาสามสิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ
เออแล้วถามว่าซื้อตรงไหนมันยังไม่มีสัญญาณซื้อนะพี่บอกว่าสัญญาณซื้อมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมันเริ่มกลับมาเป็นขาขึ้นหุ้นที่มันลงหนักๆแบบเนี้ย
เนี่ยใช่ไอซ์แบบไม่ถามเลยว่าจะซื้อตรงไหนเพราะเห็นแบบโอ้โหมันแดงขนาดเนี้ย
ใช่ไหม มันอาจจะจบแถวนี้แล้ววิ่งขึ้นไปก็ได้อะไรก็ได้ถูกไหมอะไรก็ได้แต่มันยังไม่มีสัญญาณเลยอะไม่ถึงว่า
เรา อืมอืม อืม
มันมันยังลงไม่จบอะนะฮะ การลงไม่จบไม่ใช่ไม่ถึงว่ามันจะลงไปอีกนะไม่ถึงว่ามันลงมาแล้วมันต้องมีเนี่ยดูมันลงมาแล้วมันต้องมี
อืม
pattern นู่นนี่นั่นแต่ถามถามว่าแถวนี้ทำไมลงแล้วมันขึ้นเลยก็มันกดโควิดไงมันคือลงเพราะพร้อมคนอื่นไง
อืม
ใช่ป่ะ อ่ามันก็เลยอ่า
อื ม
ว่าไปสุดท้ายก็เนี่ยก็เป็นบทเรียนแหละ
อืม
นะครับหุ้นที่ขึ้นมาเยอะๆยังอีกเยอะนะที่ยังไม่ได้ลงแบบนี้นะ
ค่ะ
เอาเรียกว่าหุ้นเจ้าที่มือใหญ่ๆอ่ะในเมืองไทยอ่ะ นะฮะ
เจ้ามือใหญ่ๆโอ้โห หลายท่าน
ใช่ป่ะ แต่ถ้าใครอยู่กับ QIQP นะบอกได้เลยนะครับ
ใช่
อยู่ใน มันอยู่ในข้อมูลที่เราส่งให้คุณเนี่ยว่าคุณต้องขายไปแล้วตรงไหน ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับอย่างซิงเกอร์เนี่ยเตือนมาเท่าไหร่เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะ
อืม
ว่าเราเตือนให้คุณขายซิงเกอร์มานะฮะ แล้วก็จะเห็นว่าระบบไม่เคยแนะนำให้ซื้อหุ้นพวกนี้เลยนะ นะครับ
อืม
อ่าช็อตแรกเนี่ยนะครับก็คือซิงเกอร์นะ นะครับอ่า stop loss ของซิงเกอร์อยู่ที่ ห้า ห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบ ให้ขายตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบแล้วนะฮะ เสร็จแล้วช็อตสุดท้ายก็คือขายตรงนี้นะครับ
อืม
นะฮะสี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า stop loss week แล้วก็ไม่ต้องยุ่งอีกเลยหุ้นที่หลุด stop loss week พี่บอกเลยนะ สุดท้ายอ่ะหนักทุกตัว หนักทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นแถวนี้ใครติดหุ้นพวกนี้อยู่นะ
อ๋อ ค่ะ
พี่ว่าไม่ต้องอดควรหรอก คุณเล่นหุ้นไม่เป็นเลย
อืม
คุณไม่มีระบบนะไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่คุณเล่นหุ้นแบบติดการพนันคุณไม่ยอมหาความรู้ ครับ
อืม
นะครับ
ไม่เป็นไร คอร์ส
เซ็ตห้าสิบเป็น bullish flag
หุ้นเล็กสเปคใหญ่
ยังเป็นอยู่ไงก็ยังไม่หลุดไง
อืม
ก็ยังไม่ fail อ่ะ
อืม
คือคือตลาดเนี่ยมันยากขนาดที่ว่าเซ็ตห้าสิบกับเซ็ตเนี่ยมันวิเคราะห์ไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไงอ่ะ ไม่รู้จะเอาอะไรตั้งอ่ะ ใช่ไหมอย่างวันเนี้ย SET SET ปิดต่ำกว่าไปแล้ว อ่ะก็ขึ้นมาหนึ่งแปดหกสองนะปิดปิดได้ไหมหนึ่งแปดหกสามมาปิดได้ไหม ปิดไปแล้วยังตลาด
ไม่ได้
ปิดยัง
อืม ตลาดปิดแล้ว
การการ การปิดต่ำกว่าหนึ่งแปดหกสามมันก็คือจะทำให้มันลงไปแค่หนึ่งแปดสี่ศูนย์เนี่ยแค่นั้นแหละ มันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
อืม
โอเคไหม
อืม
เออแต่การลงไปหนึ่งแปดสี่ศูนย์เนี่ยมันบอกว่าการที่จะผ่านพันเจ็ดนะเริ่มยากขึ้น
อืม
มันมันบอกแค่นั้นอาจจะยังไม่ปิดนะอ่าถ้ามันปิดหนึ่งแปดหกสามได้นะวันนี้นะ
อืม
นะครับ แต่มันคงปิดไป
เอ่อเซ็ต
หนึ่งหกอ่ะหนึ่งหกหนึ่งหกห้าสองมันต้องปิดหก
หนึ่งหก
หกสาม
อืม
ถ้าปิดหนึ่งหกหกสามไม่ได้ก็โอเคก็หนึ่งหกสี่ศูนย์นะฮะ แล้วก็นับไปเรื่อยๆหนึ่งหกสามศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์พันหกอะไรก็นับไปเรื่อยๆอ่ะ <laughs> มันหลุดแล้วฮะใช่ไหม แต่วันนี้ลงเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ลงเพราะฝรั่งจริงๆขาย มันลงเพราะฝรั่ง เอ็น วี ดี อาร์ ขาย
อ๋อ
ฝรั่งแต่เป็น
อืม
เอ็น วี ดี อาร์ ที่ขายหุ้นไทยทั้งหลายแหละเนี่ยนะครับพี่ยืนยันเลยนะครับว่าฝรั่งก็ไม่ซื้อหรอกกลุ่มเจมาเนี่ย เป็นฝรั่ง
อ๋อ
เอ็น วี ดี อาร์ คือคือคือรายใหญ่บ้านเราเขาเขาก็ซื้อผ่าน
เอ็นวี ดี อาร์อืม
เอ็น วี ดี อาร์ หมดแหละเขาไม่มาซื้อที่บ้านเราหรอก นะครับ
อืม ก็จะเป็นภาพของ
ใช่
<laughs> ฝรั่งอีกแบบหนึ่ง
เออมันเป็น ไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะก็คือเป็นเขารวยอ่ะนะฮะกลุ่มคนนี้เขาเขาเขาก็ เขาก็มีความจำเป็นต้องใช้เงินของเขาก็จะไปตั้งแบงก์เบิ้งเลยเขาต้องขายหุ้นใช่ไหมไปตั้งแบงก์อ่ะเขาจะเงินที่ไหนมาใช่ไหม นะครับ
อืม
พอดูแต่ถ้าเราดูเจมาประกาศกำไรออกมาก็ ต่ำกว่าปีที่แล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ค่ะ
กำไรมันลดลงมาเยอะใช่ป่ะ อ่า
ใช่
แต่เขายังไม่ได้รับ
อืม
จากซิงเกอร์อีกนะเพราะซิงเกอร์เพราะเจมาถือซิงเกอร์ใช่ไหม แล้วซิงเกอร์ออกมาไม่ดีอ่ะกำไร
ใช่ค่ะ
กำไรต่ำกว่า อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีเรื่องของ
อืม
เอ็น พี แอล ที่จะเพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่า หรือ เจ เอ็ม ทีตั้งบริษัทตามนี้แล้วตามนี้ไม่ได้อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
ใช่
ระบบการรับรู้รายได้เขาเป็นยังไงรับรู้ไปแล้วแล้วที่เหลือ
อืม
ซื้อมารับรู้เลยหรือว่ายังไงหรือว่ารับรู้ตอนเก็บตังค์ได้แล้วอะไรเงี้ยมันเรื่องละเอียดเยอะแยะนะฮะ ไม่ไม่ใช่ง่ายๆหรอกนะครับ
อืม
แต่ถามว่ามันจะตายไหมมันไม่ตายหรอกเพียงแต่ว่ามันยังไม่ใช่จังหวะซื้อ
อืมอืม
นะครับพี่ว่าหุ้นที่ขายเนี่ยมันก็คนรวยบ้านเรานะที่ขายอ่ะ
ด้วย
แต่เขาผ่านเครือข่ายเลยเราไม่รู้พี่ถึงบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยเราอย่าไป
อืม
อย่าไปดูออเดอร์ใคร นะฮะ ดูออเดอร์ตัวเองดูเราการคีย์ของตัวเองนะครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
อย่างวันนี้คนมาถามตัวนี้สู้ไหมเล่นไหมไม่รู้ <laughs> คือไม่รู้แต่โซนแถวนี้ไม่ได้โซนจะขายอะไรอ่ะโซนนี้จะขายอะไร โซนแถวเนี้ย เออก็มันเป็นโซนที่เราบอกแล้วว่าหนึ่งหกสี่แปดมันควรจะลงมาใช่ไหม
ใช่
เออ
ใช่
แล้วมันก็
จริง
อาถามว่าเอามาละมาที่เซตอีกแล้วหนึ่งหกสี่แปดซื้อหุ้นได้ไหม ก็ไม่ได้ดูไงดูเป็นรายตัวไง ก็ไม่เกี่ยวกับหนึ่งหกสี่แปดหนึ่งหกห้าสองใช่ไหม
<laughs>
วันนี้ดูแผงลิสต์ทีเฟกเก้าแปดสี่ไม่หลุดนะ
อืม อืมใช่ค่ะทีเฟกไม่หลุด
ใช่ไหม
ใช่
ทีเฟกก็สูงกว่าอีกอ่ะสูงกว่าตัวเซ็ตห้าสิบมั้งอ่าไม่เซ็ตห้าสิบเก้าแปดหกเก้าแปดสี่ก็โอเคไม่ได้น่าเกลียดนะฮะ
อ่า
ก็ต้อง เพราะว่าใครขายหุ้นมาตั้งแต่กลางเดือนมกราก็สบายไปอ่ะ
รอดไปใช่จริงๆพี่นิพนธ์พูดตั้งแต่ต้นกุมภาแล้วบอกว่าถ้าต้นกุมภาไม่ขึ้นอ่ะ
ใช่
ยังไงก็ <laughs> มันจะให้เห็นภาพอยู่แล้วอ่ะเตือนตั้งแต่แรกแล้ว
ว่าให้ให้เวลาสองวันน่ะให้เวลาสองวันแล้วมันไม่ใช่ว่า
ใช่
เซ็ตลงนะมันคือคือสมมุติถ้าถ้าเรารู้นะสมมุติว่าเราทำตามนะว่า กุมภาไม่ขึ้นปุ๊บนะสมมุติคุณมีซิงเกอร์อยู่นะ
อืม
อ่าสมมติคุณมีซิงเกอร์อยู่นะ ซิงเกอร์นะสมมติเรามีซิงเกอร์อยู่นะฮะเราก็รู้ว่าไม่ใช่หุ้นฝรั่งหรอกนะฮะ นะครับ
อืม
แต่มันก็เป็นขาลงอยู่ใช่ไหม นะครับแล้ว
ค่ะ
pattern แบบนี้คุณเจอบ่อยไหม pattern แบบเนี้ย เนี่ย เจอบ่อยไหม
หัวต่ำลง
ไม่ sideway อย่างเงี้ย sideway อย่างเงี้ย
นะอ๋อไซเวย์
แล้วหลุดอ่ะ เนี่ย sideway แล้วหลุดนะ
อืม
แล้วหลุดลงมาก็
โอ้โห
bottom เห็นไหมฮะหลุดลงมานะฮะ sideway นานเลยแล้วหลุดนะคือคือขาลงถ้า sideway ก็ sideway เพื่อลงอ่ะ ใช่ป่ะ มันไม่ใช่ sideway เพื่อขึ้นมัน
ใช่ใช่
sideway เพื่อลงอ่ะลงลงมาแถวนี้มันจะขายได้ไงมันก็ลงมาตำแหน่งนี้มันจะ rebound แล้วใช่ไหม แต่มันจะเป็นขาลงไงให้มันกลับเป็นขาขึ้นสมมติว่า
ใช่มันตำแหน่งแนวรับแล้ว อ่า
เราเราไม่ได้ซื้อมันหรอกนะซิงเกอร์ตั้งแต่สามบาทใช่ไหม
อืม ค่ะ
แต่พอมันเริ่มเป็นขาขึ้นเห็นไหมเนี่ยเป็นขาขึ้นอ่ะให้ซื้อได้แล้วค่อยมาซื้อเก้าบาทแล้วไปขายหกสิบดีกว่าป่ะ
อืม อืมอืม
มันไว้ใจไม่ได้นะฮะ
อืมใช่
นะครับ หุ้นตัวเนี้ยหุ้นกลุ่มพวกนี้สังเกตดูดีนะเป็นหุ้นที่ดีในปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เน่ามาเลยปีนี้นะฮะ
แต่ปีนี้ไม่ไม่ไม่เหลือ <chuckles> อืม
มันก็จะเหลือจะเป็นอย่างนี้อย่างอย่าง
อ่า
อ่าอย่างตัว เค ซี อี ก็เหมือนกันพวกนี้ก็ปีที่ปีก่อนนั้นก็ดีใช่ไหมปีสองสองก็ดีปีสองหนึ่งก็ดีปีสองสองก็เน่าใช่ไหม
ค่ะ
ปีสองสามก็มีโอกาสที่จะกลับตัวปีสองสี่อาจจะปีที่ขึ้นได้ดีอะไรเงี้ย
อืม อืม เป็นรอบๆไปนะคะก็เราก็ต้องมาคอยดูกลยุทธ์ของเรา
คนที่คอยถามเรื่องหุ้น คงเพราะขาดความมั่นใจแล้วอยากให้ช่วยตัดสินใจแทนนั่นแหละ
อืม
เป็นจุดที่ไม่ไม่มีใครเขาตัดสินใจแทนบางคนนะไอ้ ถามพี่วันเนี้ยเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วแล้วเขามาขย่มพี่ปีนี้บอกอ้าวทำไมสิบปีที่แล้วพูดแบบนี้ไง
อืม
ใช่ปะ อ่าเขาเขาจงใจดันทีเฟกนะอ่าพูดจริงนะ ถ้าคุณคิดว่าเขาจงใจดันคุณก็
อืม
short เลยเด็ก อ่ะ to be fair ไหม ไอ้ว่าแฟร์ไหมอ่ะสมมติคุณบอกว่าเขาดันทีเฟกอยู่อ่ะแสดงว่ามันสูงกว่าความเป็นจริงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่
ก็ short เด็ก
อ่า
ถูกป่ะ
<chuckles>
เพราะนั้นมันไม่มีเหตุผลแล้วว่าทีเฟกใครมาดันใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าเราบอกว่าไอ้นี่มันดันอยู่มันสูงกว่าความเป็นจริงคุณ
อืม
short เด็ก
อืม
คุณ short เด็ก
<chuckles>
แฟร์ไหม แฟร์ไหม อ่ะแฟร์ป่ะแฟร์ป่ะคือมันไม่ไม่ต้องหาเหตุผลไม่ต้องบ่นอะไรเลย
ใช่ค่ะ <laughs>
มันอยู่ที่เราคิดว่าเราจะทำอะไรไงเราบอกว่าเฮ้ยทีเฟกเก้าแปดสี่เนี่ยนะ
อืม
มันดันอยู่ดีกว่าเพราะเซ็ตมันลงแต่จริงๆมันไม่มีความสัมพันธ์กัน อ่ะถามว่าต้องคิดว่ามันสูงนะ
ค่ะ
short เลย กล้า short ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นการประสบความสำเร็จในการเล่นตราสารพวกนี้มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเขาทำอะไรคุณจะทำอะไรอ่ะ
<laughs> ตุ้มตุ้ม
คุณจะทำอะไร
อยู่ที่เราอืมอยู่ที่เราวางกลยุทธ์จะทำอะไรอืม
เออคุณจะทำอะไรอ่ะเออใช่กลยุทธ์ของคุณจะทำอะไรล่ะอ่าถ้าถามพี่ก็คือ
อืม
มันก็ไม่อยู่ที่กรอบล่างไง
อืม
มันก็อยู่กลางทางระหว่างกรอบ
<chuckles> โอ้ตอนนี้กลางทาง
เออถ้าลงมาเอออยู่ระหว่างกลางทางก็กลางวันพี่ก็บอกว่าเออพี่ก็ไม่รู้นะ
<chuckles> อืม
แต่มันมันน่าจะขึ้นไปเก้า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 ศูนย์เก้าเก้าห้าก่อนที่จะลงอ่ะใช่ไหม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้า L มาแล้วเนี่ยเก้าแปดศูนย์ยังไม่ได้ปิดก็ถือได้เออเราจะทำอะไรไง
ใช่
อ่าแต่ถ้าเราเห็นว่ามันมีแท่งแดงแท่งแรกของ
อืม
ทีเฟก นะที่เกิดขึ้น เราดูนะครับ
ค่ะ
แล้วจากนั้นมันก็เป็นความไม่แน่นอนนะนะเนี่ยเราเจอแล้วเนี่ยแท่งแท่งเนี้ยเปิดมาแท่งบ่ายสองมันแดงแล้วใช่ไหมแล้วก็ปิด
มีคนบอกหน้า หน้าแอลค่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วก็ปิดไปเมื่อเราลองมาถึงเนี้ยนะฮะ อย่างคนที่ไปเรียนสี่บวกหนึ่งอ่ะพอสัปดาห์ที่แล้วเขาก็ลองมาตามกรอบเนี่ยใช่ไหมเขาก็ไปหัดตีกรอบตีกรอบอะไรมาแล้วเขาก็ลองมาเขาคุยกับ
อืม
กับพี่ก่อนก่อนที่เมื่อวันอาทิตย์ก่อนปิดนะฮะ เขาบอกเขาลองมาแปดแปดสองนะเขาบอกคุณทำถูกแล้วคุณทำตามระบบคุณ อ่าแล้วขึ้นมาคุณก็ปิดไปเดี๋ยวคุณก็ปิดไปอ่ะเก้าเก้าศูนย์เนี่ยได้สิบจุดนะใช่ป่ะ
เก่งมาก ใช
ใช่ป่ะแล้วตอนนี้ทำอะไรอาจจะแท่งแนวที่ควรจะปิดไปก่อน
่ ใช่อืม
เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่
อืม
ตลาดแบบนี้ถามว่าคุณจะเอาอะไรกับตลาดแบบนี้ล่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะในใน YouTube ตอนนี้มีคอมเมนต์ด้วยค่ะอาจารย์บอกว่าขอบคุณอาจารย์ครับไปเรียนสี่บวกหนึ่งนี้ลูกศิษย์สี่บวกหนึ่งนะเหมือนเบิกเนตรนี่บอกมาแล้ว คอร์สถัดไป <laughs> หุ้นเล็กสเปคใหญ่ค่ะอย่าลืม
ใช่คุณ คุณไปเออแล้วคุณก็ชวนคนหนึ่งเขาไปเรียนสี่บวกหนึ่งแต่เพราะใครไปเรียนสี่บวกหนึ่งรอบนี้สอนสอนแบบเอาว่าสอนที่ตามที่สัญญาเลยว่าเดี๋ยวจะบอกคุณให้หมด
ใช่ละเอียดจริงไอไปนั่งฟัง
เดี๋ยวจะบอกคุณให้หมดว่าว่ามันใช้ยังไง
อืม
กับหุ้นใช้ยังไงหุ้นประเภทไหนใช้ยังไง ทีเฟกใช้ยังไงทองคำใช้ยังไงคุณอย่ามาใช้รวมๆอยู่เลยมันใช้ไม่ได้นะฮะ
อืม
ครับหุ้น X ใช้ยังไงใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ไม่ต้องใช้
อืมแล้วเป็น
ใช่ไหมครับ
step
เออประมาณเนี้ย
เป็น step เลยอะตั้งแต่ต้นเลยอะ
คือบางทีเราคุยบางบางคนก็บอกเนี่ยขายคอร์สอีกแล้ว
อืม
เขาไม่ได้จ้างให้มาเรียน ถูกไหมแล้วไปถามคนที่เขาเรียนน่ะแล้วเขาเรียนเสร็จเขาบอกเออน่าจะคิดแพงกว่านี้สักสิบเท่า ถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกไม่ถูกอ่ะ เออเนี่ยแล้วจำได้ไหมว่าเนี่ยไม่รู้จะเล่นอะไรพี่ก็บอกเอามือใส่กระเป๋าไง
ถูก นะ
แล้วเขาต้องเล่นน้อยๆอ่ะดูอย่าลืมนะพี่ให้ซื้อมาจากปีที่แล้วพี่บอกว่าปีเนี้ยดีกว่าปีที่แล้ว เซ็ตอาจจะไปพันแปดแต่เล่นครึ่งเดียวก็พอ ปีที่แล้วพี่บอกก็ในพอร์ต
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พออ่าถ้าใครเรียนสี่บวกหนึ่งก็จะรู้ว่ามันนี่มันเนี่ยมันสำคัญมาก ใช่ป่ะ คุณไม่เห็นอเมริกาขึ้นแรงๆอ่ะประเทศตลาดหุ้นไทยไปไม่รอดหรอก เพราะว่าคุณต้องอาศัยเงินมาพึ่งเงินเขาอะใช่ป่ะ
อืม
แล้วที่ฝรั่งฝรั่งซื้อเข้ามาเนี่ยเขาไม่รู้ว่าฝรั่งที่ไหนหรอก เราไม่รู้หรอกว่าเป็นใครนะฮะก่อนเนี้ยพวกเห็นเนี่ยฝรั่งขายเจมาเจมทีเนี่ยแหละฝรั่งนั่นแหละ
อืม
ไปเปิดดูสิ
อืม
ในรายชื่อผู้ถือหุ้นมีฝรั่งไหม
อืม
ไม่มีสักคนหนึ่งแต่มีหุ้นมาขายก็อยู่ในนั่นแหละไอวิดีอาร์นั่นแหละ
อืม อืม <laughs> ฝรั่งอะไรนะ
<laughs> ฝรั่งเลยไม่รู้ <laughs> ฝรั่งไม่รู้ก็
ฝรั่งอะไรนะ
ไม่ได้ทำผิดกฎหมายก็ต้องทำแบบนั้นจะจะทำยังไงอะใช่ไหม
เออ
นะครับเออ
แล้วก็เอ๊ะสงสัย <laughs>
อ่ะมีใครถามเลยไหมก็แต่มันอย่าไปกังวลกับหุ้นลงอันนี้อันนี้ก็ไม่ถือว่าปลอบใจแล้วนะ
มา อ่ะมีค่ะ
เมื่อกี้นี่ก็บอกว่าจะต้องทำยังไงคนนี้ก็อย่าไปกังวล
อ่ะ โอเค
อย่าไปกังวลกับที่หุ้นลง จน จงกังวลกับการที่ไม่อยากเรียนรู้การเอาชนะตลาดหุ้นของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากังวลที่สุด กับทรัพย์สินของคุณว่ามันจะเล็กลงไปเรื่อยๆนะจงกังวลกับการเล่นหุ้นของคุณที่เป็นการเล่นหุ้นแบบการพนันเนี่ย
อืม
โดยที่ตัวเองไม่ได้ใจใหญ่เหมือนนักการพนันพอ นะครับ
อืม มันเหมือนสวนทางกับ
ใช่
จิตใจเราจริงๆเนาะอืมนะคะมีคนถามถึงตัว
ใช่
เอ่อเมื่อกี้นะคะสักครู่นะคะมีตัวถามเซนเทลกับ
ครับ
เค เค พี ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ยัง CENTEL ก็ยังพอ CENTEL อยู่นะ ใช่ไหม
อืม
ก็ไม่ใช่หุ้นที่เพิ่งขึ้น นะครับ ถามว่าถ้าซื้อมาจากโควิดเนี่ยคุณจะซื้อแถวนี้เพิ่มไหม ถ้าคุณซื้อมาจากสิบสามบาทนะ
อืม
ใช่ไหม เนี่ย
ค่ะ
แถวนี้คุณจะซื้อไหม
ว้าวอืม
ถ้าคุณมีสติสัมปชัญญะเพียงพอ
อืม
นะครับ
อืมสูงเชียว
อ่าอันนี้อันนี้สูงแล้วนะเพราะว่าไม่เห็นขึ้นอันนี้ไม่ถึงว่าดูว่าถ้าคุณซื้อแล้วชนะเนี่ยคุณมักจะซื้อตอนนี้ใช่ไหมตอนที่มันลงใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้มันน่าซื้อไหมฮะ ทำไมคุณถึงจะคิดว่ามันจะขึ้นสูงกว่านี้ไปอีกล่ะ
อืม
นึกนึกออกไหมไอ้คิดออกไหม
อืมไม่หรอก
คือถ้าจะซื้อทุกครั้งชนะมันต้องซื้อตอนนี้ใช่ไหม
ตูดตูด
แถวแถวแถวเส้นแถวเส้นยี่ยี่ห้าวิก็ได้ เห็นไหมฮะ แล้วนี่มันอยู่ห่างเส้นยี่ห้าวิเยอะไหม
อืม เยอะ
เยอะใช่ไหมแล้วแล้วมันลงทุกครั้งอ่ะมันจะต้องไม่หลุดหัวที่มันเบรกมาใช่ไหมห้าเอ็ดเจ็ดห้าใช่ไหม แล้วแถวนี้คุณจะต้องทำอะไรเมื่อคุณเห็นมันเป็นแท่งแดงแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าคุณเห็นสองแท่งนี้นะครับสองแท่งนี้นะฮะแล้วมันเป็นแล้วลงมาแบบนี้คุณคิดว่ามันจะหลุดหรือไม่หลุดฮะ
อ่าแท่งแดงประกบ อืม
แล้วคุณก็ตัดสินใจว่าคุณจะทำอะไร
อืม
แต่แต่ในสิ่งที่คุณต้องรู้คือว่า อ่าอันนี้อันนี้มันเป็น overbought นะ อันนี้มัน divergence นะสาม
ค่ะ
gen แล้วนะเนี่ยสาม gen เลยนะ
สามเจนแบบนี้นี่คือเตือนเตือนแล้ว
มันบอกถึงความเสี่ยงนะ เออแล้วแล้วตัวอันนี้มันก็บอกเฮ้ย หกสิบแปดเนี่ยกูก็ใกล้ตายแล้วนะเจ็ดสิบกูก็ตายแล้ว อ่ะอันนี้มันก็จะบอกเลยว่าเราควรจะทำอะไรไหมหนึ่ง
ค่ะ
เล่นน้อยๆก่อนเพราะเราไม่ได้ซื้อมาจากสิบสามบาท
อืม อืม
ในเวลาที่ไม่ต่างกันถ้าโรงแรมนี้เขาขายให้เราทั้งสมมติว่าเขาขายเราตรงสิบสามบาทตรงนี้ทั้งโรงแรมเราน่าจะซื้อทั้งโรงแรมนะ แต่ตรงเนี้ยถ้าเขาขายให้เราทั้งโรงแรม เราควรจะซื้อแค่ห้องพักห้องเดียวป่ะเพราะมันแพงมาก <laughs> แค่สองปีราคามันขึ้นมาจากตั้งสี่ห้าเท่า
เออ เซี่ยว
เออคือการซื้อหุ้นก็เหมือนเราคิดว่าเราจะเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยเราจะเอาไหมถ้าเราซื้อทั้งหมดอ่ะเอาไหม
เออ เออ
ก็จะได้สติเองว่าจะต้องทำยังไงอ๋อเก็บกำไรไป
เออเห็นภาพ เออ
<laughs> โอเคไหมอ่ะอีกตัวอะไรนะ เคเค
อ่า เคเค
พี
พี ค่ะอืม
เคพี นะฮะ เค เค พี เนี่ยเป็นตัวที่มุดลงมาข้างล่างนะฮะ ภาพใหญ่ของเขาก็คือ
อ่าโมแต่ตรงกันข้ามกับเมื่อกี้
อ่าเป็นเป็นยังยังอยู่นะอย่างนี้แต่ แต่มันเนี่ยเริ่มอ่อนตัวลงมาแล้วหลุดสิบมันนะหลุดสิบมันเนี่ย
โอ้พอ
มีปัญหาแหละ มีปัญหาเรื่องของพื้นฐานเนี่ย
อืม
ไม่รู้เรื่องอะไรแต่มีปัญหา
อืม
ถ้าไม่มีปัญหาตรงนั้นเนี่ยนะ
อืม
pattern จะไม่เป็นแบบนี้ เค เค พี รูปแบบเนี่ยน่าจะเหมือนทิสโก้
อืม
น่าจะเหมือนทิสโก้นะฮะ แต่เนี้ยแพ้ทิสโก้ไปไกลเลยนะฮะอ่ะเอาใหม่ เค เคพี
ค่ะ
ต้องมีปัญหาละนะฮะลงมาแบบเนี้ยนะครับ แต่ปัญหาไม่ได้ใหญ่มาก
โอ้
นะครับ ไม่ใหญ่มากนะเราดูตรงนี้นะครับ มีเทนหนึ่งสองสามสี่ห้ามีเทนใช่ไหม นะครับ
ค่ะ
อันนี้ห้าแล้วมีเทนใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะ แล้วนี่อะไรอ่ะ A B C ใช่ไหม
ค่ะ
ครับไอ้นี่ week นะ
ตก เอ บี ซี
ขึ้นใหญ่ๆนะ
อืม
อ่าแล้วก็เจอแนวต้านเลยใช่ไหม อ่ะรู้ไหมอ่ะสมมติว่าเขาจะยกบริษัทให้คุณที่สามสองเนี่ย แถวเนี้ยเขายกให้ทั้งบริษัทคุณเอาไหมไม่ถึงคุณรู้ราคาวันนี้แล้ว แล้วมีคนซื้อด้วยซื้อทั้งบริษัทเลย
อืม
แต่ถ้าคุณมาซื้อแถวเนี้ยเขาซื้อเขาขายคุณทั้งบริษัทนะคุณจะซื้อไหม คุณไม่ซื้อหรอกเพราะมันต่างกันเยอะมากใช่ไหม ราคาอะไรวะ
ใช่
มันจะต่างกันเยอะขนาดนี้ในช่วงเวลาไม่เท่าไหร่ถูกป่ะ
อ๋อใช่ไม่ไม่เท่าไหร่เองใช่
ถูกไหม รอรอซื้อแบบเขาทำแบบนี้อีกไหมเนี่ยปีเจ็ดศูนย์เคยซื้อไหมอ่าแถวนี้มันก็บอกว่าเออถ้าอยากเล่นก็เล่นไปนะแต่มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ นะครับแต่คราวที่แล้วเนี่ยลงมาตรงนี้แล้วนะเนี่ยสองร้อยเนี่ยสองร้อยวิคเนี่ยนะ นะครับ
ค่ะ
เออคราวนี้จะลงมาเจ็ดสิบห้าวิคจะลงมาสองร้อยวิคนี่ก็ก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะ ก็น่าสนใจนะ
อ๋อถ้าจะลงมาที่เดิม
เอาเคยลงมาแล้วเนี่ยเคยรับได้จริงแล้วอะนะฮะ
โอ้โอ้
เออนะครับ
โหอดีตก็เคยลงมาสองร้อยด้วยนะก่อนหน้านั้นนั่นโอ้โห
แล้วก็ก็ตลอดอ่ะ time frame day เป็นยังไงก็โอ้โหแต่เนี้ยเจอปัญหาก็
ค่ะ
ปัญหาก็ได้ยินข่าวก็เรื่องมอเลยเนี่ยนะเรื่องมออ่ะนะ
อืมอืม
เออก็โดนไปเยอะเป็นพันเนี่ยหลายร้อยล้านเนี่ยนะฮะ นะครับ
ลงมาตลอดเลยหลังจากนั้น
ก็ลงมาตลอดเลยครับ
อืม
ไม่รู้ว่ากรรมตามสนองไป underwrite หุ้นใหญ่ๆแล้วคนจองเขาขาดทุนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะใช่ปะ
อืม
กรรมมีจริงนะบอกให้
เขา
กรรมมีจริงตอนหลังเนี่ย underwrite หุ้นหลายตัวแล้วขาดทุนกันหมดอ่ะใช่ไหม แล้วเขาไปนั่งเขาสวดมนต์สวดสวดมนต์เชียร์เหรอว่าโอ้
ค่ะ
สาธุคุณเคเค นะฮะ underwrite หุ้นทุกคนกำไรยกมือไหว้ไม่เขาขาดทุนตั้งหลายตัวเขาก็นั่งด่านั่งแช่งอ่ะใช่ป่ะ
อืม
เออก็กรรมมีจริงอ่ะ
อืมโหแต่เดย์
เจ๋ป่ะแก้ตัวอะไรไม่รู้แต่กรรมมีจริงอ่ะแก้ตัวอะไรก็แล้วแต่กรรมมีจริงอ่ะอ่าต่อไป underwrite หุ้นอย่าทำให้ขาดคนจองขาดทุนโดยเฉพาะวันแรกก็ห้ามขาดทุนเนี่ย
อืม
ห้าวันก็ยังดีห้าวันไม่ขาดทุนก็ยังดี
อ่าวันแรก อืม
ถ้าแบบนี้มันเสียชื่อ ถูกป่ะ
อืมใช่
ไว้อันนี้พี่พูดให้รายย่อยนะ โอ้ยไว้ก็ขายกันไปตั้งนานแล้ว
ค่ะ
นะครับเขาก็แนะนำสั่งขายไปแล้วจบรอบไปแล้วนะฮะ จำได้ไหมไอ้
ไวส์ จำได้
จำได้ไหมฮะถ้าหลุด สิบเอ็ดจุดสอง ก็ต้องขายก่อนใช่ไหม
ใช่พี่พูดอ่าใช่แล้ว
เออ เรามาถามตรงนี้เรามันช้าไปไหมเนี่ยแท่งแดงแท่งแรกนี่กูจะขายแล้วเดี๋ยวลงมาข้างล่างนี่ค่อยซื้อใหม่ไหม
อืม น่ะแถวแถว
ใช่ไหมไม่หลุดเก้าบาทห้าสิบค่อยค่อยว่าใหม่ไหมเออเงี้ยค่อยว่าใหม่ไหมเพราะว่ามันอยู่กรอบล่างมันเป็นไซด์เวย์ใช่ไหม
เส้นอีกทีสองร้อย อืม เออ
นะครับ
ใช่ค่ะ
เออ
โอ้เดเดนี่คือหลุดแบบ หลุดไปแล้ว
อืม อันนี้ก็เดี๋ยว
ไว้หลุด
เออก็พอดีน้องก็จะมา
มีบี
เอาอะไรไอตัวอ่ะพอดีน้องก็จะเข้ามาแก้เครื่องให้อ่ะว่ามาตัวไหน
อ๋อค่ะ บี เอ เอ็ม ค่ะ แบมค่ะ
แบม แบมก็จะเป็น เห็นแล้วแบบ ทำนิวโลไหมเนี่ย อันนี้ยังโลอยู่ไหมเนี่ย
โอ้ โลอยู่
เออเลยอยู่ก็ อย่าหลุดเนี้ยแล้วกันอย่าหลุดแล้วกันนะอย่าหลุดแล้วกันประมาณเนี้ยนะครับ
ค่ะ โอเค
ก็อย่าหลุด โอเค
นะ ได้เลย
เนาะ วันนี้ประมาณเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็มาช่วยเหลือใหม่แล้วกัน วันนี้ก็ตามตามที่บอกวันนี้
ได้เลยค่ะ
น่าจะเป็นสีแดงไง วาเลนไทน์จะเป็นดอกไม้จะเป็นสีแดงเนี่ยก็ให้ดอกกุหลาบสีแดงเนี่ย
วันนี้แดงทั้งวัน
ไม่ไป อย่าไปดูไปรายวันอย่าดูรายวันเราจะได้จำว่า
อืม
ต่อไปเราเล่นหุ้นเล่นเป็นตามเทรนด์ ตามแนวโน้ม
อ่า
อย่าเล่นรายวัน ยังไงก็ไม่รอดนะครับ
โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะพี่นิพนธ์
โอเคครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นอกจากที่พี่นิพนธ์จะมาให้ความรู้กับพวกเราแล้วนะคะ มุมมองนะคะ สตอรี่ต่างๆ รวมถึงเรียกว่าความห่วงใยที่มีให้กับนักลงทุนทุกท่านนะคะ มีมาเต็มเปี่ยมตลอดจริงๆนะคะสำหรับพี่นิ